เคล็ดลับ เอ้ย ไม่เด็กหรือว่าเคล็ดไม่ลับ เดี๋ยววันนี้โปรก็จะมาเทรด IQ Option นะ แล้วก็จะมาบอกเคล็ดไม่ลับเส้นแนวรับแนวต้านของ BB นะว่าใช้กับอะไรถึงจะได้ประสิทธิภาพในการทำกำไรในการเทรดเข้าเป็น win เข้าเป็น win โอกาสแพ้นี่น้อยมากเลย ไม่มีช่องไหนบอก student แน่นอน หรือว่ามีวะ เออแต่ช่องโปรยังไม่เคยบอก เดี๋ยววันนี้เราไปดูเคล็ดไม่ลับกัน แล้วได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่สุดกำไรเห็นเห็นชนะเห็นเห็นอะไรแบบนี้ไม่ต้องลุ้นระทึกแบบโปรอะไรแบบนี้แหละ ดังคำโกดีโรเจอร์เคยบอกไว้ว่าความรู้ของฉันน่ะเหรอถ้าอยากได้มันแล้วก็มาดูในช่อง probear แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง <laughs> แล้วเราก็ไปรับชมกันเลย
แจมเลย
อยู่กับโปรคุณจะโชว์เฟกอยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บ อยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปรมีแต่เงิน มีแต่กำไร อยู่กับโปรไม่มีบรรลัย มีแต่รวย มีแต่ทอง มีสินทรัพย์วางเป็นกอง เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบ
เอามา student เจอกันอีกแล้วนะ EP ที่ 84 แล้วนะ EP นี้สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดอยากจะเริ่มต้นเทรด เริ่มต้นลงทุนก็ดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะ โปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ใช้อีเมลนะในการสมัครแล้วก็ใส่รหัสผ่านก็สามารถมีบัญชีเทรดได้แล้วนะสำหรับใครที่กดผ่านมือถือ มันจะเด้งไปที่หน้าต่างการดาวน์โหลดก่อนเราก็ไปกดติดตั้ง แล้วก็ใส่อีเมลใส่รหัสผ่านเช่นเดียวกัน เราก็จะมีบัญชีเทรดเมื่อเราสมัครบัญชีเทรดเสร็จเรียบร้อยอะไรแล้วนะ อย่างแรกเลยเราจะเป็นกราฟเส้นแบบนี้ก่อนนะ วิธีการทำงานหรือการทำกำไรของมันเนี่ยเราดูยังไงนะ อย่างแรกเลยเนี่ยจุดสีเขียวเนี่ยคือกราฟที่กำลังวิ่งปัจจุบันตอนนี้เป็นกราฟเส้นอยู่ ให้เราคาดการณ์ว่าภายใน 1 นาทีเนี่ยกราฟวิ่งไปชนเส้นสีแดงตรงนี้เปรียบเสมือนกับเส้นชัย ให้เราคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นหรือจะลง ถ้าเราคาดการณ์ว่ากราฟจะลงเราก็กดปุ่มสีแดงตรงนี้ แต่ถ้าคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นเราก็กดปุ่มสีเขียวตรงนี้เนี่ยกราฟก็จะวิ่งไปวิ่งมา ตอนนี้ยังไม่มีการออกออเดอร์ ถ้าเราวิเคราะห์แล้วเอ้ยกราฟจะลง เราก็กดปุ่มลงแบบนี้ เมื่อเรากดลงแล้วเนี่ยไอ้เส้นสีแดงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นแนวนอน จนกราฟวิ่งไปชนเส้นแนวตั้งสีแดงอันนี้ แล้วไอ้จุดสีเขียวเนี่ยยังอยู่ต่ำกว่าไอ้เส้นสีแดงจุดที่เราเข้าออเดอร์ เราก็จะได้กำไร แต่ถ้ากราฟวิ่งไปอีกทางนึง เราก็จะเสียเงินที่เราลงไปนั่นเอง แบบนี้ถือว่าเราวิเคราะห์ถูกเพราะว่าจุดที่เราเข้าออเดอร์คือบนนี้นะไอ้ตุ่มสีแดงๆตรงนี้นะจนกราฟวิ่งมาชนเส้นสีแดงแนวตั้งตรงนี้ จุดตำแหน่งอยู่ต่ำกว่าจุดที่เราเข้าเราก็จะได้กำไร ส่วนวิธีการคิดกำไรของเราก็คือดูตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่คือตอนนี้ตลาดจ่าย 88% เท่ากับว่าถ้าเราวิเคราะห์ถูกเนี่ยเราลงไป100เหรียญเราก็จะได้ 88 เหรียญแต่ถ้าเราวิเคราะห์ผิดไปผิดทางจนชนเส้นแล้วกราฟอยู่เหนือจุดที่เราเข้าเราก็จะเสียเงินที่เราลงไปคือ100เหรียญอันนี้คือวิธีการได้เปอร์เซ็นต์ของมันนะส่วนพอร์ตของเราเนี่ยหลักๆเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีอยู่2พอร์ตนะจะมีบัญชีสีเขียวกับบัญชีสีส้ม ถ้าเป็นสีส้มแบบนี้เขาเรียกบัญชีฝึกหัดหรือบัญชี demo สีเขียวก็จะเป็นบัญชีจริงคือเงินจริงๆเราสามารถฝากเงินหรือเติมเงินเข้าไปได้ นะครับผ่านธนาคารไทยตรงนี้นะถ้าแบบช่องทางง่ายๆเลยกดผ่าน QR code แล้วก็สแกนเนาะถ้ากดในมือถือก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปสแกนในแอปธนาคารที่เราไว้นี่นะเนี่ยเลือกตัวเลือกที่มี QR อยู่ข้างหลังเราก็จะสามารถเติมผ่านง่ายๆนะครับสำหรับใครที่เป็นการเติมผ่านครั้งแรกมันจะมีช่องให้เลือกสกุลเงินอยู่ด้านหลังนะมันจะมีทั้ง US ดอลลาร์ยูโรแล้วก็ไทยบาทด้วยถ้าเราเลือกสกุลเงินไหนแล้วก็จะใช้สกุลเงินนั้นตลอดไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็ต้องไปนี่แหละปิดบัญชีแล้วเปิดใหม่โอเคนะพอเรารู้วิธีการทำงานแล้วเนี่ยในคลิปนี้โปรก็จะเทรดด้วยกราฟแท่งเทียนเนาะตอนนี้ยังเป็นกราฟเส้นอยู่มือใหม่ยังไม่รู้ก็ให้มาที่ประเภทของกราฟตรงนี้นะแล้วก็ไปที่แท่งเทียนเราก็จะได้ตัวแท่งเทียนมาแล้วแท่งเทียนที่โปรเทรดในคลิปนี้ก็จะเป็นแท่ง1นาทีเราก็จะได้แท่ง1นาทีนะครับผมใครที่ขนาดอัตโนมัติตรงนี้อยู่ก็ติ๊กออกไปด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาการเราซูมเข้าซูมออกเนี่ยกราฟมันจะไม่เปลี่ยนถ้าเรายังมีติ๊กอยู่เนี่ยกราฟมันจะเปลี่ยนเป็นแท่งตามที่เราย่อขนาดหรือว่าขยายกราฟแท่งเทียนเนาะต่อมาตัว indicator ที่ใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นตัว Bollinger Band นะครับหรือตัว BB นั่นเองให้เรามาที่ตัวชี้วัดแล้วก็มาที่ยอดนิยมแล้วก็มาอันที่5เมื่อเรากดเสร็จแล้วเรียบร้อยมาตรงนี้มันจะขึ้นหน้าต่างการตั้งค่าให้เราตั้งค่า20ตรงนี้2ส่วนสีการแสดงผลถ้าจะเอาตามโปรเลยนะโปรใช้สีส้มตรงนี้เป็นสีส้มสีส้มแล้วก็ตรงนี้เป็นสี เทาๆหน่อยแล้วก็จางๆหน่อยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เข้มๆนิดนึงถ้าจะเอาแบบตามโปรเลยนะเมื่อเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็กดสมัครใช้งานปั๊บเราก็จะได้ตัว Bollinger Band มาแล้วนะครับส่วนในมือถือก็ไปดูในคลิปวิธีตั้งค่าก็ไปดูในคลิปสอนสำหรับมือถือนะโปรเคยทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นส่วนวิธีการเข้าออเดอร์วิธีการเข้าอะไรในสอนแบบพื้นฐานเลยก็ไปดูในคลิปได้นะโปรทำคลิปไว้ทั้ง2คลิปเลยทั้งแบบมือถือกับ PC แล้วก็เข้าไปดูก่อนได้นะโอเคเมื่อเราไปดูคลิปกันมาเบื้องต้นกันแล้วตัว Bollinger Band วันนี้ก็มาเสริมเคล็ดไม่ลับการที่เราจะใช้เส้น Bollinger Band ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเราจะใช้ร่วมกับแนวรับแนวต้านนั่นเองเรามาดูวิธีการทำงานของแนวรับแนวต้านกันก่อนเราดูอะไรบ้างหรือว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยคืออะไรเราจะได้เข้าใจเอาไปประกอบใช้มีประสิทธิภาพที่สุด แนวรับแนวต้านคืออะไรแนวรับแนวต้านคือเป็นจุดจุดหนึ่งที่คนในตลาดเนี่ยเขารวมตัวกันที่มีความเชื่อเหมือนกันรวมตัวกันในจุดจุดหนึ่งมันก็เลยเป็นจุดนัยสำคัญเหมือนเป็นจุดยุทธศาสตร์มีนัยสำคัญในเชิงเทคนิคและจิตวิทยาความเชื่อของคนหมู่มากที่รวมตัวกันเพื่อใช้เฝ้าระวังในจุดจุดนั้นเราสามารถเอาแนวรับแนวต้านเนี่ยเอามาประกอบการตัดสินใจในการออกออเดอร์ของเราไม่ว่าจะเป็นตลาดไหนก็แล้วแต่ทั้ง forex หรือว่าเทรด binary อะไรแบบนี้เราก็จะใช้พื้นฐานเดียวกันอะไรที่เป็นกราฟเนี่ยเราจะใช้หลักแนวรับแนวต้านเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเพราะว่ามันมาจากคนในตลาดที่เราเทรดเราเลยสามารถเอามารวมใช้ประกอบการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์กับเทคนิคของเราหรือตัว indicator ต่างๆเพื่อวิเคราะห์ก่อนออกออเดอร์อันนี้คือหลักของแนวรับแนวต้านแนวรับคือจุดรวมตัวของคนที่มีความเชื่อว่าราคาจุดๆเนี้ยถูกเกินไปแล้วเหมือนกับทุเรียนเคยโลละ100เราคิดว่าแพงเนี่ยราคา 100 คนมองว่าแพงคนก็จะไม่ซื้อแต่ถ้าราคาถูกล่ะโลละ50 บาททีนี้คนเห็นแล้วว่าตรงนี้ราคาถูกแล้วก็จะแห่กันมาซื้อในจุดนี้ก็จะเป็นแนวรับจะอยู่ด้านล่างให้เปรียบเสมือนกับพื้นดินหรือว่าพื้นบ้านก็ได้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ้ยแนวรับจุดนี้มีแรงซื้อเยอะก็เราจะรู้ก็ต่อเมื่อจุดนั้นเนี่ยมีแท่งเทียนเยอะอยู่ตรงนั้นแบบว่าพยายามจะลงมาแล้วนะแต่ก็ลงไม่ได้แรงซื้อเนี่ยคอยดันราคาไม่ให้ราคาตรงนั้นผ่านไปได้เราสามารถอ้างอิงจุดนั้นน่ะราคาเนี่ยไม่ผ่านลงมาแล้วก็ไม่ผ่านก็แสดงว่าจุดนั้นเป็นแนวรับพอเราไปดูในการในตลาดเนี่ยเราก็จะเห็นนะทุกจุดที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือแนวรับหมดเลยเราค่อยไปแยกกันอีกทีว่าจุดไหนคือจุดที่สำคัญจุดไหนที่เป็นแนวรับย่อยๆอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีหน้าตาหรือว่าเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปอีกทีนะสมมติจุดหนึ่งเหมือนจุดนี้มีคนอยู่5คนที่มองว่าสินทรัพย์ตัวเนี้ยราคาถูกจนเกินไปแล้วเขาสนใจเขาจะเข้าซื้อ5คนแต่มีคนขายมาแค่3คนเนี่ย3น้อยกว่า5แน่นอนความเชื่อของคน3คนก็จะแพ้ความเชื่อของคน5คนมันก็เลยเป็นแนวรับที่ดันราคาไม่ให้ผ่านจุดนี้ไปได้ต่อมาแรงขายเหมือนกันโปรอ้างอิงแต่เดี๋ยวเลยคือทุเรียนราคา100คนไม่ซื้อคนในตลาด5คนมองแล้วว่าแพงก็จะคอยดันราคาไม่ให้จุดนี้ผ่านไปได้เหมือนกันก็จะมีแรงต้านดันราคาตรงนี้ไม่ให้ผ่านไปได้เหมือนตรงนี้มีคนเชื่อว่าราคาของสินทรัพย์ตัวนี้จะขึ้น3คนแต่พอไปเจอแนวต้านที่มีคนเชื่อว่าจะไม่ให้ผ่านจุดนี้5คนก็มากกว่า3คนก็จะดันราคาสินทรัพย์ตัวนี้ไม่ให้ผ่านแนวต้านตรงนี้ไปได้ก็จะลงมาแบบนี้อันนี้คือการทำงานของแนวรับแนวต้านแล้วทีนี้เส้น Bollinger Band ที่เราดูผ่านหูผ่านตาแต่ละคลิปของโปรมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีความรู้แล้วว่าไอ้เส้น BB Bollinger Band เนี่ยเส้นบนเส้นล่างเนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายๆกับแนวรับแนวต้านพอมันทำหน้าที่คล้ายกับแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ยเส้นด้านบนก็เปรียบเสมือนแนวต้านก็จะมีแรงขายเนี่ยกดลงมาไม่ให้ผ่านจุดนี้ไปได้เส้นล่างก็เปรียบเสมือนแนวรับมีคนในตลาดเชื่อจุดนี้ว่าไม่ให้สินทรัพย์ตัวนี้ถูกไปมากกว่านี้ก็จะมีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปพอไปชนเส้นบนมันก็จะมีความเชื่อของคนในตลาดดันราคาไม่ให้ผ่านจุดนี้ไปได้การทำงานของแนวรับแนวต้านกับ Bollinger Band เนี่ยคล้ายกันนะเส้นบนเส้นล่างนะต่อมาอันนี้คือเคล็ดไม่ลับเลยคือวิธีการเข้าออเดอร์ด้วย Bollinger Band ร่วมกับแนวรับแนวต้านเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่โปรจะใช้บ่อยในการทำกำไรพอเรามีเส้น BB มาแล้วเนี่ยต้องให้เส้น BB เนี่ยบวกกับแนวรับแนวต้านด้วยเหมือนเราเจอแนวรับแนวต้านและเป็นจุดสำคัญแล้วก็บวกกับเส้น BB อยู่คู่กันก็แสดงว่าตอนนี้แนวต้านจุดนี้แข็งแรงนะดูจากซิกแพคแข็งแรงไหมมีคนรอขายอยู่แข็งแรงนะทีนี้พอเส้นมันบวกกันคู่กันมันก็เลยทำให้ราคาจุดแถวๆนั้นนะมีความแข็งแรงแต่มันก็ไม่ได้ 100% นะ student เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีแรงซื้อเยอะกว่าหรือว่าแรงขายเยอะกว่าแต่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ 80% 85% เนี่ยเมื่อมาชนแนวที่มันคู่กันกับแนวรับแนวต้านแล้วก็เส้น BB เนี่ยส่วนใหญ่มันจะกลับตัวเราก็ต้องดูกราฟหน้างานอีกทีนึงแต่ถ้ามันคู่กันแบบนี้ส่วนใหญ่โปรเข้าแล้วก็มันก็จะชนะสามารถย้อนกลับดูคลิปย้อนหลังได้ที่ว่าโปรเข้าโดย BB ส่วนใหญ่เนี่ยจุดเข้าเนี่ยจะมีแนวรับแนวต้านอยู่ร่วมกับเส้น BB เกือบทั้งหมดอาจจะมีบางครั้งที่แบบแผลงๆมันห้าวเกินอะไรแบบนี้อาจจะไม่ถึงแนวดีก็อาจจะเข้าก่อนอันนั้นก็คือหน้างานนะเนาะบางทีเรากำหนดอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนาะอันนี้ก็คือเคล็ดไม่ลับที่โปรใช้ Bollinger Band ร่วมกับแนวรับแนวต้านนั่นเองก็เป็น trick ง่ายๆเปอร์เซ็นต์การชนะมันก็สูงอยู่ใช้ได้เลยเมื่อเราเจอแนวรับแนวต้านร่วมกับเส้น B แล้วเนี่ยพอเราเข้าออเดอร์เนี่ยโอกาส win มันก็จะสูงแต่เล่นแล้วเราก็จะชนะถ้าส่วนใหญ่อะไรแบบนี้ประมาณ 80% ถึง 90% เลยที่โปรเข้านะมันก็จะมีโอกาสชนะมากกว่านั่นเองนะถ้าเป็นบางทีอาจถ้าบางครั้งอาจที่แพ้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอาจจะแบบได้ตำแหน่งราคาที่ไม่ดีเราคิดอยากได้จุดนี้อยู่จุดยอดเลยแต่พอกดปุ๊บตลาดมันมีการสวิงดีดราคาเราลงมาก็อาจจะทำให้เราแพ้ได้แต่การวิเคราะห์เราถูกต้องอะไรแบบนี้นะก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปดูคลิปของวันนี้กันเนาะน่าจะการเข้าแค่ไม่กี่ออเดอร์นะอาจจะไม่ครบเรื่องแนวรับแนวต้านเนาะเป็นคลิปตัวอย่างในการเข้าให้ดูแล้วกันก่อนที่เราจะไปรับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยเพื่อไม่ให้เสียเวลาเสียงานเสียการ student ไป
คำเตือนการลงทุนนี้มีความเสี่ยงสูง อาจมีการลุ้นระทึกขี้หดตดหายเยี่ยวเล็ด student โปรดใส่แพมเพิร์สและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยความปรารถนาดี Thank you student.
โอเคมา student นะวันนี้มีทุนอยู่100เหรียญนะก็มีอยู่100เหรียญเหมือนเดิมเช่นเคยตาม step ของเราตามแผนตามวินัยการเทรดเราต้องมีวินัยวินัยไกรบุตร
กวนตีนขมับแม่ง
วันนี้วันธรรมดานะทุน100เหรียญก็ไม้ละ50เหรียญเช่นเคยนะถ้า2ไม้ติดก็ปิดไฟนอนแต่ถ้ามีแพ้อะไรแบบนี้ก็ต้องสู้กันต่อไปนะ student นะเราก็ต้องลุยไปจนกว่าจะกำไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะถ้าแพ้2ไม้ติดเราก็ต้องปิดไฟนอนเช่นเดียวกันนะนี่ถึงจะมีวินัยเนี่ยเดี๋ยวโปจะทำเป็นตัวอย่างให้ student แล้วว่าคนมีวินัยเข้าอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยนะเดี๋ยวเปิดคู่เงินก่อนโอ้คู่เงินเปิดเยอะแล้วเว้ยวันนี้เว้ยโอเคตรงนี้คู่ EU นะ EU โอ้ดูดิมีแนวต้านอยู่มีแนวต้านอยู่ตรงนี้ยังเดี๋ยวก่อนจะลั่นอย่างเดียวเลยไม่ดูอะไรเลยนะคู่ที่น่าสนใจเนี่ยก็มี EU EU แล้วก็ UJ อะไรแบบเนี้ยEU ก็น่าสนใจ EG นี่มันไหลเป็นทะเป็นน้ำเลยอย่าพึ่งถ้าอันไหนมันไหลๆอย่าพึ่งนะเฮ้ยมันจะหลุดแนวอันนี้ก็จะถึงแนวโอ้โหนี่ก็จะหลุดเอาไงดีวะเห็นแล้วมันเซียนเห็นแล้วมันเซียนมันท้าทายมันท้าทายเดี๋ยวหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมถ้าหลุดนะโปรจะกดลงให้มาแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว เห็นก็โอ้โหไปแล้ว ใครเห็นก็ว่าหลุดแต่มันไปใช่แล้ว student โอ้โหบางทีเนี่ยจังหวะมันมาจังหวะมันมาเฮ้ยแต่ตรงนี้มาแล้วกดก่อนค่อยเคลียร์กดก่อนค่อยเคลียร์ นี่ตรงนี้วิ่งข้ามเส้น BB มาแล้ววิ่งข้ามเส้น BB เส้นบนมาแล้วแนวต้านของเราสวยงามโอเคไว้ได้แจมยังไงก็ลงใครเห็นก็ลง student เห็นก็ว่าลงโปรเห็นก็ว่าลงให้ใครมามองก็ว่าลงแต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ลงโอ้โหถ้าไม่ลงเราก็ต้องยังไง student ลุ้นระทึก ลุ้นระทึกหน่อยลงมาก่อนนะกูโม้ student ไว้เยอะช่วยลงมาก่อนเอ้ย เอ้ย โมเยอะนะ อย่าทำให้ขายหน้าขอร้อง อย่าขอร้องเลย จะขายหน้าไม่ได้โมไว้เยอะเอ้ย นั่นชนะเขาเรียกว่าเด็ดปลายยอด student สวนดอกนี้เป็นไงสวยงามตาม step ตามท้องเรื่องตามท้องนา ตามคันนา
กวนตีนขมับแม่ง
กูก็ไปเรื่อยเด็ดไปยอดเลย student ในออเดอร์นี้นะคู่ EU ก็เป็นการสวนเทรนเพราะเทรนเป็นขาขึ้นขึ้นมาอยู่นะการสวนเทรนอย่างที่เรารู้กันมาว่าเส้น BB เส้นบนเนี่ยเป็นแนวต้านทีนี้ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพก็คือเส้น BB ต้องขนานกับแนวต้านของชุดกราฟแท่งเทียนแนวต้านของกราฟก็จะอยู่ด้านบนอย่างที่เรารู้กันมาณจุดนี้ก็จะมีแนวต้านตรง doji ตรงนี้1แล้วก็มีแนวต้านจาก PA แดงกินด้านบนตรงนี้2จุดนี้เป็นแนวต้านบวกกับตัวเส้น BB เส้นบนที่เป็นแนวต้านอยู่คู่กันก็แสดงว่าตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะชนะนะถ้าเราจะกดลงเพราะว่าแรงขายจะเยอะต้านไว้อยู่แท่งเทียนก็วิ่งขึ้นไปจนไปถึงแนวต้านด้านบนเลยตรง PA แดงกลืนกินตรงนี้ก็จะมีแรงขายกดราคาลงมาไม่ให้ราคาตรงนี้ผ่านไปได้นะพอโปรเห็นแบบนี้ปุ๊บราคามันวิ่งข้ามเส้น BB ขึ้นไปแล้วก็ไปอยู่กับแนวต้านตรงนี้โปรเห็นเป็นตำแหน่งที่ดีโปรก็เลยกดลงในออเดอร์นี้นะแล้วก็ชนะเห็น student ได้มา43เหรียญในคู่ EU นะได้เด็ดไปยอดมาเลย student แจ่มสุดและสวยการสวนมันต้องดูอย่างนี้อุ้ยเฮ้ยไอ้แท่งก่อนหน้าเป็นยืนยันเปล่าวะ <laughs> แท่งก่อนหน้าเป็นยืนยันเปล่าวะเป็นแท่งยืนยันเปล่าวะเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเนี่ยมันกลับขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปขึ้นไหมขึ้นไหมไม่ขึ้น student หมดเวลาระฆังหมดยกไม่นั้นไรคิวมึงโดนอีกยกเป็นไงล่ะครูหน่อยครูให้มันเห็นต้องโชว์ศักยภาพแสงยานุภาพให้ student แลหน่อยมาโอ้โหนี่ขึ้นไปอีกแล้วนี่แล student มันขึ้นไปนะดูได้แรงขายยังมีไหมแรงขายมีไหมแรงขายมีไหมเฮ้ยแรงขายมาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันหวบลงมาเลยแสดงว่ามีแรงขายเอ้าลงมาปิดใต้แนวแบบนี้ไอ้ยาราคาก็อยู่ใต้เส้น BB เห็นไหมสวยแนวสวยเดี๋ยวรอขึ้นไปก่อนแล้วมี reject นะอันนี้ต้องมี reject นิดนึงมีไหมมีไหม ปึ๊บโอเคมี reject สวยงามโอ้ยดั่งตำราดั่งตำราที่เขียนมานมนานนี่อย่าเพิ่งโม้ไม่ลงทีเนี่ยติดโม้ไปซะก่อนลงตักโม้ student มาเยอะเฮ้ยมันลงหน่อย ต้องท่องคาถาอีกแล้ว student คาถาของเราก็ลุนละทึก ต้องลุ้นระทึก ต้องพูดต้องท่องคาถานี้ไม่นั้นแหละไม่ลงแบบนี้ไม่ลงแบบนี้นี่เป็นไงฮะถ้าไม่ต้องคาถานี้ไม่ลงเลยนะ ให้มันรู้สักบ้างว่าไผเป็นไผลงมา มันต้องกดลงเฮ้ยคลิปลงวันพุธวันนี้ ก็ต้อง put อย่างนี้ put your hands up ในคู่เดิมเลย EU แนวเดิมเลย เมื่อกี้เราใช้ไอแนว doji ตรงนี้ด้วยร่วมด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้ราคามันทะลุขึ้นมาแล้ว ทะลุเส้น BB ขึ้นมาแล้ว ถ้าในคลิปก่อนๆ ถ้ามันทะลุโปรจะรอกดขึ้น แต่ทำไมอันนี้โปรกดลง เพราะว่าตรงนี้มีแนวต้าน PA แดงคืนกินตรงนี้อยู่ที่มันมีแรงขาย พอไอแท่งเขียวเนี่ยมันขึ้นไปแล้วมันไม่สามารถผ่านไปได้ เนื้อแท่งเทียนลงมาปิดใต้แนว 1 และก็เป็น 1 เงื่อนไขแล้วนะ ทีนี้เนื้อแท่งเทียนเนี่ยมันปิดอยู่เหนือเส้น BB เส้นบนยังเข้าไม่ได้ พอราคาแท่งที่เราเข้าออเดอร์เนี่ยมันเปิดอยู่ใต้เส้น BB เปิดอยู่ใต้เส้นก็แสดงว่าราคาก็ไม่ผ่านไม่ผ่านทั้งแนว ไม่ผ่านทั้งตัว Bollinger Band เส้นบนเราก็รอให้ราคาเนี่ยวิ่งข้ามเส้น BB ไปก่อน พอวิ่งข้ามเส้น BB มีสัญญาณ rejection เข้ามาก็คือการปฏิเสธราคาของแรงขาย ไม่ให้แรงซื้อขึ้นไป โปรเลยกดลงในออเดอร์นี้นะได้มาอีก 43 เหรียญในคู่ EU Student 2 ออเดอร์ติดอะในแนวตรงนี้เลยนะ เป็นการสวนนะ เป็นไง สวยงามไหม student สวยที่สุด สวยที่สุด สวยสุดๆ สวยในซอย <laughs> ได้มา 2 ไม้ติดแล้ว โอเค ตามวินัยนะก็ได้ 2 ไม้ติดแล้วเราก็ต้องปิดไฟนอนและ student ก็เริ่มที่ทุน 100 เหรียญเทรด2ไม้ติดเป็นการสวน Bollinger Band ก็ได้กำไรมา 86 เหรียญนะ ก็ตีเป็นเงินไทยตอนนี้ 86 เหรียญคูณ 37 ก็ 3,100นะประมาณนั้น student ได้มา 3,100 บาท จบงาน student สำหรับใครนะที่อยากจะมีบัญชีเทรดก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลย โปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วก็กดเข้าไปนะใช้แค่อีเมลนะ student ใช้เป็นตัว Gmail นะดีเยี่ยมสุดแล้วกดเข้าไปแล้วก็กรอกอีเมลกรอกรหัสผ่าน เราก็จะมีบัญชีเทรดและสำหรับใครที่กดผ่านมือถือมันจะเด้งไปที่หน้าต่างการดาวน์โหลดก่อนเราก็กดติดตั้ง กดดาวน์โหลดติดตั้งมาไว้ในเครื่อง แล้วก็กดเข้าไปในที่ตัวแอปพลิเคชัน เราก็กรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านเข้าไป เราก็จะมีบัญชีเทรดอายุต้องมากกว่า 18 ปีขึ้นไปนะ ก่อนที่เราจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้กับโปรก็นี่เลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ ก็สแกนมาสอบถามเงื่อนไขการเข้าเรียนได้เลยนะในไลน์ probear อันนี้ สมัครครั้งเดียวได้เรียนตลอดชีวิต student มีสอนอยู่ทุกเดือนบอกเลยว่าสมัครครั้งเดียวโคตรคุ้มนะสำหรับวันนี้ก็ Please stand up. Thank you student. See you again next time. ขอให้โชคดีมีกำไรกันนะ student ถอนรัวๆถอนรัวๆเพียง
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันผลผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.